ครับขอบคุณครับต่อไปท่านรัฐคลังแสงเชิญครับ
ครับท่านประธานสภาที่เคารพกระผมรัฐคลังแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามเขต 6 อำเภอกันทรวิชัยอำเภอเชียงยืนและอำเภอชื่นชมขออนุญาตจากพรรคเพื่อไทยนะครับขออนุญาตปรึกษาหารือท่านประธานถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่วันนี้มี3ปัญหาหลักๆครับปัญหาที่1นั่นคือเรื่องการขอขยายเขตประปาส่วนภูมิภาคขอสไลด์ด้วยครับ เนื่องจาก ปริมาณน้ำนะครับแล้วก็คุณภาพน้ำนั้นไม่สะอาด หลายพื้นที่ครับในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามพื้นที่ที่1นั่นคือบ้านคำเกิงตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมซึ่งได้ยื่นเรื่องไปที่การประปาส่วนภูมิภาคอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นพื้นที่ที่2นั่นก็คือบ้านกระบากและบ้านเหล่าดอกไม้ตำบลเหล่าดอกไม้อำเภอชื่นชมยื่นไปที่ประปาส่วนภูมิภาคเขต6จังหวัดขอนแก่น พื้นที่ที่3เป็นตำบลโพนทองอำเภอเชียงยืนยื่นไปที่ประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคาม พื้นที่ที่4เป็นบ้านหนองอีตื้อตำบลศรีสุขอำเภอกันทวิชัยพื้นที่ที่5บ้านหนองอุ่มตำบลนาสีนวลอำเภอกันทวิชัยพื้นที่ที่6เป็นบ้านเขื่อนตำบลเขื่อนอำเภอโกสุมพิสัยซึ่งจริงๆแล้วเป็นพื้นที่ของท่านสสจิรวัฒน์ศิริพานิชและท่านก็เคยได้อภิปรายหารือกับสภาแห่งนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขผมเลยขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้ประปาส่วนภูมิภาคช่วยพิจารณานะครับขยายเขตให้พี่น้องประชาชนได้มีน้ำอุปโภคบริโภคด้วยครับปัญหาที่2นะครับ เป็นเรื่องของการระบายน้ำถนนหลวงหมายเลข12บริเวณเทศบาลตำบลเชียงยืนระหว่างกิโลเมตรที่582ถึง585ทั้งสองฝั่งถนนโดยช่วงที่1นั้นก็คือเริ่มตั้งแต่ห้วยทรายขาวถึงโรงเรียนบ้านเชียงยืนช่วงที่2บริเวณหน้าธนาคารธกส.ถึงหมวดการทางเชียงยืนโดยประสบปัญหานะครับท่อระบายน้ำปัจจุบันมีขนาดเล็กทำให้น้ำท่วมขังถนนไม่สามารถระบายน้ำได้ทันและประกอบกับบริเวณด้านข้างซึ่งเป็นร่องน้ำลึกนะครับทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุต่อพี่น้องประชาชนก็ขอสนับสนุนงบประมาณจากกรมทางหลวงนะครับช่วยวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่แล้วก็ฟุตบาท ปัญหาที่3ครับปัญหาสุดท้ายคือเรื่องไฟส่องสว่างถนนหลวงหมายเลข2268ในพื้นที่อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามระหว่างกิโลเมตรที่11ถึง18ช่วงที่1โรงงานแหอวนถึงบ้านหนองผักแว่นและช่วงที่2บ้านหนองผักแว่นถึงบ้านหนองว่าอำเภอชื่นชมก็ขอช่วยกรมทางหลวงช่วยสนับสนุนงบประมาณเพื่อติดตั้งไฟส่องสว่างให้พี่น้องประชาชนครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ